สปชคันที่10มีผู้ป่วยโรคหัวใจเตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ครบ2 นาทีเช็คเท้าด้วยค่ะ ไกลไหมคะเนี่ย
อีก500 เมตรถึงโรงพยาบาลให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยเปลี่ยน
ก็มันไปไม่ได้เนี่ยรออีกแป๊บหนึ่งไม่ได้หรือไง
น้องเราขวางทางเลี้ยวเขาอะ พี่ว่าเราเลี้ยวซ้ายไปก่อนไหมแล้วก็ไปหาที่กลับรถข้างหน้าเอา
เอาจริงนะพี่ ไม่รู้ว่ามีคนไข้จริงหรือเปล่า
พี่เบียร์ต่อเลยค่ะ
ส้ม
ต้องรอให้เป็นคนที่คุณรักก่อนใช่มั้ย คุณถึงจะหลีกทางให้